โอเคครับ วันนี้มาอยู่กับแอป Audacity นะครับ เป็นโปรแกรมที่เอาไว้ใช้อัดเสียงบันทึกเสียงนะครับ สามารถ auto-tune ได้เร่ง speed เสียงได้ mix เสียงได้นะครับ มีให้โหลดทั้งระบบบริการ Windows ระบบปฏิบัติการ Mac ระบบปฏิบัติการ Linux นะครับ ส่วนลิงก์โหลดใครที่อยากได้ผมก็จะเอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ใต้ลิงก์ description นะครับ ลิงก์โหลดสามารถกดเข้าไปแล้วก็ทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม อ่ะใครที่เป็น Windows ก็ให้เลือก Windows นะครับ ส่วนใครที่เป็น Mac ก็เลือก Mac นะครับ แต่ของผม Windows ก็กดเข้าไปตรง Windows นะครับ พอกดเข้าไปแล้วครับ มันจะมีเวอร์ชันให้เลือกนะครับ ผมจะเลือกเป็น สองจุดสี่จุดสอง นะครับ แล้วก็มากดที่ Audacity สองจุดสี่จุดสอง Install นะครับ กดเข้าไปมันจะเข้าเว็บที่ดาวน์โหลดให้นะครับ พอกดเข้ามามันจะเป็นหน้าเว็บนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาครับ และเลือกของ Audacity Windows Install นะครับผม ใครที่เป็น Mac ก็โหลด Mac ใครเป็น Linux ก็โหลด Linux นะครับ แต่ของผมเป็น Windows ก็กด Windows ครับ มันจะมีทั้ง Windows File Install แล้วก็ไฟล์ zip นะครับ ใครที่จะเอาแบบไหนสะดวกกว่าก็เอาแบบนั้นเลยครับ แต่ของผมจะเอาเป็น Install นะ โอเคครับ รอมันโหลดสักครู่นะครับผม อ่ะ โหลดเสร็จแล้วครับ ก็กดเข้าไปเลยนะ ดับเบิลคลิกเข้าไปตรงนี้เลย รอแป๊บสักแป๊บ อ่ะ มาแล้วนะครับ ให้เลือกภาษาอังกฤษครับ แล้วก็กดโอเคไปเลย แล้วก็กด next ครับ แล้วก็ next แล้วก็ next เลยครับ อันนี้ให้กด yes นะ อันนี้มันจะถามว่าให้สร้าง Desktop Shortcut หรือไม่ ผมไม่สร้างก็กด next ไปนะครับ แล้วก็ install ครับ รอมัน install สักครู่นะครับ พอ install เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด next ครับ แล้วก็กด finish ไปเลยครับ ให้มันรันโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ เราจะมาลองดูกันว่ามันใช้ได้ไหม รอเข้าโปรแกรมสักครู่นะครับ เครื่องผมช้าไปหน่อยนะครับ อ่ะมาละ เข้าโปรแกรมมาให้กดโอเคไปเลยนะครับ เอามาลองอัดเสียงนะครับ วิธีอัดเสียงก็คือปลดตรงปุ่มนี้นะครับ ฮัลโหล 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 ใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากได้โปรแกรมอะไรในครั้งหน้าครับ สามารถคอมเมนต์มาได้ครับ ขอบคุณครับ